ลุลุงตู่นะโอ้โหบอกเลย ถ้าไม่มีทหารน่ะโดนกระทืบตายไปแล้วเชื่อผมเปล่า
ว่า
เออ
แต่อีกสักพักสักพักเองอาจจะโดนกระทืบตายก็ได้นะ
<laughs> โดนลุงตู่ทับโดนลุงตู่ข่มขืน
mark หน่อย mark หน่อย
ไอตูออกไป
โลกไม่จำกัดค่ะจริงพี่พี่เกลียดลุงตู่ปะ
เฮ้ย พี่ไม่อยากติดคุกว่ะเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกัน
เอาดิ มาลงสกูเหมือนเดิมพี่
ลง
ผมอยากแก้ตัว
โอเค
ได้ท้ามันท้าคนในเครื่องหน่อยเร็วท้าคนในเครื่องหน่อยรู้จักเปล่า
ไปรับเราแบบแก
ซี ที อาร์ บอกไป
รู้จัก ซี ดี อาร์ เปล่าครับเจอซีดี
เออรู้จักเปล่าเจอได้นะ
อาร์ ฝากเตะหน้าหน่อยครับ
เออรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
เออ
รู้จักเปล่ารู้จัก ซี ดี อาร์เปล่า
เออรู้จักเปล่าเดี๋ยวโดนอ่ะ ซี ที อาร์ รู้จักเปล่าโอ้โห
รู้จักก็เปล่าซี ดีอาร์
โคตรดังอ่ะโคตรดังอ่ะ
เออเดี๋ยวมึงโดนหรอก
รู้จัก ซีดีอาร์ป่ะครับ
ไม่รู้จักอะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะเก็บให้หมดตี้ผมบอกเลยบอกเลยรู้จักเปล่า
ที่มันจอบมันรู้จักซี ดี อาร์ได้ไง
ซี ที อาร์ น้องผม
เตรียมเปิดลำโพงโลกไว้นะครับ
เออใช่
เออยูโมจิอ่ะยูโมจิยูโมจิ
โคตรเถื่อนเลย
ใครสั่งใครสอนให้พูดลำโพงโลกไงเฮล
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะอยากพูดทำไมอ่ะ
ยกหินปาเนี้ย
แม่งบอท
โหดจังวะทีมเราเฮ้ยโหดจังวะ
โคตรเถื่อนเลย
พลเอกประยุทธ์จันทรา
ลงไป ลงไปตึกเดียวกันเดี๋ยวดูคนให้
พี่รู้จักพลเอกประยุทธ์จันทราปะ
โอ้ยผมไม่เกี่ยว
มันคือใคร
มันคืออ่า
เขาคือใครมาจากไหนเนี่ยเป็นใคร
ตำรวจตำรวจคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าประยุทธ์จันทรา
คนหนึ่งโอ้ยรถแรงว่ะ
<laughs> เขาใช่ตำรวจเหรอ
โอ้รถแม่งแรง
มี
ใช่ใช่
ว่ะรถแม่งพาล่อนมานี่ว่ะ
ใช่มีตำรวจชื่อประยุทธ์จันทราด้วย
อืม
ประยุทธ์จันทร์โอชา
รถเอ้ยมันไปไหนหมดวะเนี่ยคนน่ะ
ว้าเจอคาพี่เดี๋ยวผมเล่นคาโชว์เปล่าเดี๋ยวได้รู้เลยว่าประสิทธิภาพมันเป็นเป็นไง
เอาดิ
เออเกมเกมแรกผมก็เล่นขาเล่นยังผมเล่นยังบูดอ่ะ
ได้ เอาดิ เล่นแต่คานะไม่ต้องเล่นอย่างอื่นนะ
เดี๋ยวหาคูณแปดให้แบงค์หาคูณแปดให้
เล่นคาพี่เล่นเล่นรถล้อเดี๋ยวรถอะ
อืม
พี่พี่พี่เขาเล่นรถรถรถตู่อ่ะพี่เขาแบบยิง flare gun แล้วปุ๊บได้รถตู่มาแฮบี้แม่งหมดเลย
เออเอาปะล่ะไล่บี้แม่งเลยปะล่ะ
เออเอารถตู่พี่กันเปล่าเฮ้ยหาแฟนกัน
เออ
เออรถรถตู่แม่งดีเลย
เอารถตู่พี่แม่งดีกว่า เก็บน้ำมันสักสิบกว่าถังอะเยอะ
ได้ flare gun ทั้งสองอัน ได้ flare gun ทั้งสองอันแล้วแม่งแบบได้ยิงสักสองคันอ่ะ
เออต้องงี้ดิ
<laughs> เอาไปบี้แม่งเลยอ่ะ บี้ให้แบนเลยอ่ะ
เรียนชั้นไหนกันเนี่ยฮะเรียนชั้นไหนกัน
ๆปห้าครับ
มห้าเหรออืม
เมื่อกี้บอกยี่สิบ
เออ
อ๋อเรียนเรียนชั้นอายุห้าเก้าครับลุงตู่ไงอายุห้าเก้า
<laughs> รู้รู้อายุลุงตู่อีกด้วย <laughs> รู้ได้ไงวะโอ้โห เอฟ ซี ว่ะคนนี้ เอฟ ซี ตัวจริงว่ะ
รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา
<laughs> เอฟ ซี ว่ะของจริงว่ะนี่
ผมไปฟาร์มมิสกูด้วยเดี๋ยวครับ
มาดีมาดี พี่ไม่
ผมเก็บถังน้ำมันมาเยอะเลย
อันนี้ไม่ตายว่ะ
เผื่อเผื่อเผื่อลุงมันมาไง
อันนี้พอต้องอยู่คอตตี้ยันถึงหลังเกมเลย
ลุลุงตู่นะโอ้โหบอกเลย ถ้าไม่มีทหารน่ะโดนกระทืบตายไปแล้วเชื่อผมเปล่า
ว่า
เออ
แต่อีกสักพักสักพักเองอาจจะโดนกระทืบตายก็ได้นะ
โดนลุงตู่ทับโดนลุงตู่ข่มขืน
ยอมมะสมยอมมะ
ลุงสายข่มขืน
สมยอมไม่ข่มขืนมั้
อืมไม่ยอมเตะเตะหน้าเลยอะตู่มันหื่น
เตะคอหักเลย
มันหื่นเกิน
หกแล้ว
เฮ้ยเอามาเล่นเลยหกหกอ่ะ
แรกก็สี่นะ
เฮ้ยลูกน้องมันมาแล้วว่ะลูกน้องแม่งมาว่ะ
เออ ให้ลูกน้องตู่มาเต็มเลย
แต่เมื่อกี้
ครบสี่มา
พี่ชายตู่
แต่เมื่อกี้โคตรเยอะเลยอะ
พี่ชายตู่
บักกี้ขี่บัมเลยบัมยูเอซีมันเลยอะ
โอ้ย แถวโรงเรียนผมน่ะพี่แถวโรงเรียนผมเรียกลุงตู่ว่าอะไรรู้วะ
งัดยูเอซีเลย
ว่าอะไร
ไอ้แก่
<laughs>
โอ้ย
ทุกคนนี่
โอ้ยคุณหกอีกอัน
ทุกคนนี่ชอบกันปะ
คุณหกอีกอันสวย
เพื่อนเพื่อนนายนี่ชอบกันปะ
แน่นอน
ชอบด่าใช่ไหม
แน่นอน
อุ้ยไม่ชอบทั้งโรงเรียนอ่ะบอกให้เอาโปสเตอร์มาแปะกันเล่นน่ะ
<laughs>
เออ ลงทุนจัดแบบยังไงแบบซื้อกระดาษแล้วแบบปั้นให้ตู่อะ
อะไรอ่ะ ลูกน้องลุงตู่อีกแล้ว ลูกน้องตู่
พี่น้องๆหนู
ถามจริงพี่พี่เกลียดลุงตู่ปะ
เฮ้ย พี่ไม่อยากติดคุกว่ะ เอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกัน
เอาดิ
ๆโบอยากติดคุกว่ะติดทั้งที่
ไม่โทรให้เอาเปล่าเดี๋ยวหาเบอร์โทรให้
<laughs> เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ตะโกนบอกเลยไอ้เวนตู่
โทรไปด่าเลยปะ
อื้อหือติดคุกติดตารางเลยพี่
อยู่ท้ายตารางเลย
<laughs> ติดคุกติดตารางเลย
เฮ้ยเราเจอรถแล้วว่าดาเซียว่ะ
รถอะไรเออดาเซียได้อยู่
เมื่อวานผมเจอผู้หญิง
ที่ยังเป็นวัยรุ่น
เมื่อวานผมเจอนางฟ้าคนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงอ่ะอายุอายุยี่สิบเจ็ดอ่ะ
แล้วเป็นไงอ่ะ ไงอ่ะ เออแล้วเป็นไงเขาสวยปะเป็นไงสวยปะ
สวยดิเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เฮ้ย รอยังอ่ะเฮ้ยรอยังอ่ะ
ยังคุยกับไม่ได้ไม่ใช่
<laughs>
พี่รอพี่รอ
ว่า
อ๋อหมายถึงล่อเขามาคุยด้วยหรือยังอะไรอย่างงี้เออ
ไม่ไม่ผมไปกับพี่คนหนึ่งไงเขา ก็คุยกับเขาอะในเกมอะ
อืม อืม
คุยนั่นอะเบอร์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 สี่รู้จักพี่เบอร์สี่
เบสซี่เคยรู้จักเหรอ ใจเย็นใจเย็น
อะไรอะพี่
ใจเย็น
น้ำมัน
น้องยังเด็ก
อะไรพี่
น้ำมัน
อยู่น้องยัง
พูดอะไรอะ
โอเค
เด็กอยู่
บอกเลยจับเย็ดเลย
<laughs>
<laughs> จับเย็ดเลยเหรอ
ใจเย็น
ผมไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผู้หญิงเขาติดคุกนะเดี๋ยวผู้หญิงเขาติดคุกนะพระผู้เยาว์
ติดคุกด้วย
ผู้
ผู้หญิงเขาจะติดเองอะไม่หยุดอะเองไม่ติดหรอก
ยาว พรุ่งนี้หื่นจัง
ติดคุกภาคผู้เยาว์สโมกไม่จำกัด
เราไปไหนดีเราไปไหนดีวะ ไปไหนดีอะทุกคน mark หน่อย mark หน่อย
ไอตูออกไป
โมกไม่จำกัดครับโมกไม่จำกัด
เออปล่อย smoke เออปล่อย smoke ทั่วๆไป
โปจิกิโปจิกิไอโปจิกิ
โคจิโคจิเกียวไปไปไปโอ้ยตาม
ไปไป
เฮ้ยใครปาดวะใครปากระดาวะ เอาว่าปา smoke มาล่อ เมื่อกี้มันระเบิดไม่ใช่เหรอ ใครมันเก็บกระทะอะไรเยอะจัง
เอ๊ะ
ยูฮู โอ้แก๊งเรานี่มันโหดจริงๆเฮ้ย airdrop เว้ยเฮ้ย
โอ้
เอาดิครับ
ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ที ดี อาร์ ได้พังงาดแล้ว
จะเอา airdrop หรือจะหาคนโพจิกิ
โอ้
เฮ้ยระเบิดว่ะ
เฮ้ยเปิดความ
เตือนจังวะ
เท่ไปหน่อยว่ะ
เตือนเกิน
ไปอ้อมไป
เออแม่งเถื่อนว่ะต้องยิงว่ะ
เออมาเด้มาเด้
ทั้งยิงทั้งปาระเบิด
มาเด้จริงๆอ่ะ
วันเดียววันเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
รู้จักตาตู่เปล่ารู้จักตาตู่เปล่ารู้จักตาตู่เอาขอเอดับ
เอาไปดอกมาทีนึง
เฮ้ยมีไอ้ดับ
ขอ
เอดับเอดับเอดับ
เว้ยดับเว้ยเฮ้ยหนีดีกว่าเว้ย โอ้ย red zone อีกแล้ว
เฮ้ยท่านแน่
ไม่มีคนเลยว่ะโพจิกิอ่ะ เกินไปปะหวะ
เดินไปปะหวา เก้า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  เก้าเก้าเก้า
บอส
เฮ้ยวงเปลี่ยนเว้ยวงเปลี่ยน
เกิดจังวะ
นี่ยิงเอดับเล่นกันเหรอหรือไง
อืมน่าจะใช่ครับเปลืองมากตอนนี้
อื
ไปไปไปพี่เราต้องล่าครับ
ม ใครเอาน้ำมันมาไหม
ผมผมผม
เอาตาหน้าพี่ไปกินข้าวเหรอพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวตาหน้า
ผมเอามาผมเอามาหาน้ำมันน่ะผมเก็บมาทุกอย่างแล้ว
เหรอเพื่อน
อ๋อ
มาเลยชัดจัดเลย
ลุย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 อยู่ไหนหมดวะ
รถมันแรงต้องแซงทางโค้ง
บีบแต่เรียกหน่อยดิอยู่ไหนวะโอ้โห
ไอ้เน่า
โอเร็ว
มาเด้
โหด
เร็วเดือด
ไอ้เน่ามาเด้
กันจัง
จัดเลย
ไอ้เน่ามาเด้ไอ้เน่าไอ้เน่า
เฮ้ยมันโหดกันจังวะทีมเราอ่ะเฮ้ย
พี่มันโหดว่ะ
ทีมเรามันโหดว่ะเฮ้ย
เก่งจริงมาไอ้เน่าเก่งจริงมาเน่า
เฮ้ยถ้าเกิดโอ้ยมาเว้ยเฮ้ยรถมาเว้ยเฮ้ย
ไปไงมาแล้วไอ้เน่ามาแล้วไอ้เน่ามาแล้ว
ยิงสู้ดิยิงยิง
ตายแล้วเนี่ย
สู้มัน กลัวมันยิงสู้มันโหมอ่อนมาก
เอ้
เออเอาว่ะเฮ้ย
ยไปล่าป่า
บนกับกูเปล่าเอาว่ะเล่นหนังอินเดียเปล่าเอาเปล่า
ว่าว่า
เปล่าเปล่า
อุ้ย
ยิงแม่งเลยยิงแม่งให้ตายเออจะหนังอินเดียเปล่าไอ้กูเวียนหัวดิเวียนหัวดิ เวียนหัวดิ
อะไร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 
มาดิเฮ้ย เอาว่าเฮ้ยเวียนหัวดิ
อะไร อะไร
เออโหอ่อนว่ะเฮ้ยอ่อนว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอ่อนว่ะอ่อนจังวะ
เอ้ย
เอ้าเฮ้ย
ใครยิงวะ
อ่อนจังวะ
เฮ้ยใครยิงรถระเบิดวะ
เราขับดี ดี อาร์ เปล่า
เพื่อน
เฮ้ยคนมันอ่ะ
ขอโทษเพื่อนเรา
คนมัน
เรียนรถฟังเลย
เพื่อนเรา เพื่อนเรา
รถเราฟังเลย
ไอ้เหี้ยมันสัตว์อ่ะ มันจัดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสโมกหน่อย
เออมันจริง
โหโคตรเวียน
ซุกของก่อน
โคตรเวียนหัวเมื่อกี้คนขับอ่ะบอกเลยคนยิงเวียนหัวปะ
ใครเขาปาระเบิดวะ
ระเบิดควันระเบิดควัน
ไม่หัวดิไอ้เวียนแม่งมาจ้าง
เวียนหัวครับหัวยิง ยิงตายไปสามตัวพี่คิดดู
ยอดว่ะเทพเจ้า ซี ที อาร์ จะชัด
ใช่ที่เอาซีใจชัดๆแหม
อืม
เอาเอาเอาเก็บชุดผิดอีกเอาชุดเขียวด้วย เก็บเก็บเก็บสโมกได้อันเดียวแต่ใช้ได้เป็นร้อยล้านอ่ะพี่
เออเราฉลาดเก็บอันเดียวพอ
เฮ้ย
ใช่เพราะเราไม่ได้แบบไร้สมองพวกมันอะ
เออนั่นดิ
ขอขอกระสุนขอกระสุนด้วยกระสุน
สุดอะไรอ่ะ
เออหารถดีกว่าไหมหารถดีกว่าไหมเมื่อกี้เห็นแต่ buggy อะ
เซิร์งแม่ง
ไอ้ตี้เมื่อกี้มันคนร้องไห้ไปแล้วแหละดูทรงแล้ว
เออโดนเด็กยิงร้องไห้เลย
เออ
น่าจะบอกไม่ไหวเลยโอ้โดนเด็กยิงโอ้โหมึงทำอะไรวะน่าจะด่ากันไงเอ้ยทำอะไรวะไม่
โอ้ย เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนเราก็เติมน้ำมันก่อน
ขี่รถ
เฮ้ยมีรถมาสวยแล้ว
เดี๋ยวไง
ยิงมันยิงมัน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันไปยัง อุ้ย
ยัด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  เฮือ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันตายยัง
บ๊ายบาย
ตายหมดยัง เฮ้ยไหนวะ
เจ็บอยู่นะ
มองไม่เห็นมันว่ะ
จะซ้ำผมจะซ้ำผมยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิงไม่ได้มองไม่เห็นมันอยู่ใต้เนิน
Watch out! ระเบิดระเบิดระเบิด
ต้องแล้วไม่ใช่
ระเบิดควันไปโอ้ยไม่ทันว่ะ
โอ้โห ระเบิดเลยไหม
ไม่ไม่โผล่มายิงมันละตอนมันโผล่มาทางซ้ายน่ะเบอร์สาม
อุ้ยสุดยอด ซี ทีอาร์
ดาว
เดี๋ยวพี่อ้อมเดี๋ยวพี่อ้อม
อย่างนั้น
ย่างไก่
ย่างไก่มันย่างไก่
ย่างไก่
เอาระเบิดใส่ไม้ไงผมไม้ไง
ร้อยลูกเลยร้อยร้อยลูกเลยปาไปปาไปโดนเอง
เติมเลือดเหรอ
ไม่ตื่นยังใครตลอดครับพี่ ตายไปหมดตีนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
มีตัวหมอบแน่เลยระวังงูนะพี่
อยู่ไหนวะ
สอง เออด้านหน้า
ซ้ายซ้าย
ด้านหน้า ขวา
ระวังงูนะพี่ยิงแล้ว
เออ
ตาย
หมดตีไปดีรู้จักไหม
ตาย
หมดเต้ไปเลย
ซีทีอาร์ ซี ทีอาร์รู้จักเปล่าเฮ้ย
ปิ้งเลยพี่ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เฮ้ย
จาก ซี ดี อาร์ เปล่าฮะ
เออรู้จักเปล่าถามหน่อยดิ
ระเบิด ซี ดี อาร์ ไประเบิดระเบิดมั่ว
เออระเบิดอย่างเทพอ่ะบอกเลย
อืมใช่โคตรโหด
กระบาลแยกเลยอ่ะโดนทีอ่ะ
อืมจริง
หน่อยไปดีหน่อยไปดี
เลยออกไปแล้ว ลงแล้วด่าเพื่อนยับอ่ะ
เออ
ต้องสองคนเก็บได้แล้วกระจอกหัวเนี้ย
เฮ้ยพี่ ได้ แล้วอ่ะ ได้ออกลงกับร้อยนัดแล้วว่ะ
เออว่ามีร้อยนัดเหรอ มีเหลือพี่ว่าเปล่าวะร้อยนัดอ่ะ
ไปไปไปดักสกรูไหมไปไปดักสกรูไหมตรงแบบ
ว้า
เฮ้ยมีคนยิง
ดักสกรูอะ
ทีแตก
แฟร์กันตรงนั้นว่ะเฮ้ยเราต้องเข้าวงว่ะเราต้องเข้าวงเดี๋ยวไปเอารถก่อนถูกเลยว่ะ
ฮะ
ทิ้งของที่ไร้ประโยชน์
ของ ของมันเยอะเกินว่ะ
เออพี่ตีตีไหนมามันก็ตายกันหมดอะพี่นะ
เออมันกล้าหือกับเราอ่ะโธ่
เออใช่แบงค์ภาษีตัวแล้ว
ไม่รู้จะทำไงแล้วว่ะ
ทำอะไรก็ตายอ่ะ
ภาษีเท่ากัน
ระเบิด เจอเทพมั่วระเบิดไปหัวบึ้มเลย
หง่อยไปเลยหง่อยไปดี
เรียบบัวระเบิด แบงค์ล่วงไปดี
เราไปเราจะไปสกูเหรอ
ใช่ใช่ไปเล่นจิ๊กซอว์ไปเล่นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์พี่จิ๊กซอว์
เออไปไปดักไปดักสกรู อีกสองไอเตอร์เอ้ยเหมือนเหมือน
เฮ้ยมีคนมีคน
เอ้
มีว่ะเหมือนมีว่ะ
ยมามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนมีว่ะเหมือนมีว่ะ
เอ้
เออเปิดไปดิเฮ้ย
ยมาดิมาดิมาดิ
เอ้ยพังงาดพังงาด
เอามันปะล่ะเอามันปะล่ะ
เออ
เอาเปล่าพี่ยกบอกเอาเปล่าไอ้แบงค์เอาเปล่า
จอดตรงนี้เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เอาเลย
ขี่บัมรถนั่งเลย
มันสู้ไอ้คนอยู่ เฮ้ยแต่กระตุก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  เดี๋ยวเติมน้ำให้พร้อมเติมน้ำให้พร้อมเต็มลุยเต็มลุยนะครับ เด็กๆ
หนึ่งเติมก่อนใจเย็นเติมยาก่อน
เดี๋ยวขอขึ้นไปส่องข้างบนหัวมันหน่อยดิ
เติมยาเติมไม่พร้อม
เฮ้ยมันยิงสู้ว่ะ
เติม
มีใครวะโอ้โห
เติมไม่พร้อมแล้วเราจะมาขนาดนี้
ระเบิดสักลูกดิระเบิดให้มันรู้ไป
ต้นไม้แม่งบัง ต้นไม้แม่งบังว่ะ
ไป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 อีกตึกหนึ่งเออ
ไปบัง
ไปตึกข้างว่าอีกตึกหนึ่งเออ
ไปเลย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 
ขึ้นขึ้นหลังคาตึกนี้ได้พอสู้มันได้อยู่นะ โดดขึ้นหลังคาตึกนี้ไหม
เดี๋ยวผม เอ้ยบอสเอาออกบอสเดี๋ยวผมงัดระเบิดขึ้นไปสักลูกนึงร่วงกันหมดอะ
ผมมองไม่เห็นหรอ ผมมันสู้กันข้ามตึกเว้ย
พี่ใจเย็นนะ
แอะ
ร่วงเฮีย
ระเบิดพี่ระเบิดซ้ำเลยซ้ำด้วยระเบิด
ป่าไม่ถึงโอ้ยติดติด
โอ้ยระเบิดดีๆ
ติดเว้ย
เปิดไฟอ่ะ ถึงปะ
ระเบิดแม่งเลยระเบิดแม่ง
เออระเบิดจริง
มีระเบิดปลอมด้วยเหรอ ลุยปะล่ะลุยปะล่ะไปปะล่ะ โอ้ยโดนไปเร็ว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 เร็ว
เฮ้ยโดน
เฮ้ยมันโอ้โหสุดยอดโอ้โห
ร่วงอีกอุ้ย
รู้จัก ซี พี อาร์ ปะครับน้องๆ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยเอ้ย
หมดตี้ดิหมดตี้ดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ ซีพีอาร์เปล่า
อะไรอะไรอะไรร้องดิร้องดิอะไรอย่า
อะไรเนี่ย
โอ้
ดีก็
ร้อง
รู้จักสอง
ตาย
เปล่า
อย่า
ตัว
ซีพีอาร์
ร้องอย่าร้อง
หมดตี้หมดตี้
รู้จักกันเปล่าคะ
เออหมดตี้อะครับ
โอ้อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องเลยเท่านั้นแหละ
อย่าร้องอย่าร้องตายแล้วอย่าร้อง
โดนระเบิดกบปากไปครับ
มาเลยครับ
ระเบิดยัดเอ้ยไอ้ตึกมีว่ะระเบิดเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย ตึกนั้นมันเอาว่ะ ตึกนั้นมันเอาว่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันพูดด้วยได้ยินปะได้ยินมันพูดปะ
ได้ยินได้ยิน
เอ้ยมาเพี้ยงกลับมาว่ะ
ปากดีไปหน่อยแต่เล่นกาก
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย
ปาไประเบิดมั่ว
เฮ้ยปาระเบิดเฮ้ยมันโดนระเบิดพี่ว่ะ
เอ้ ย
ปาไป
ซ้ำแม่งเลยเป็นไง
เออทำแม่งเลย
แม่งเลยย่างไก่แม่งเลยเป็นไง
ย่างไก่
ย่างไก่ให้ลิงดู
โอ้
เฮ้ยลุยว่ะเฮ้ย
ไปย่างไก่มือระเบิด
ต้องลุยแล้ววะเอ้ยเฮียชิบหายแล้วเลือดกูลดเลยกูกระโดด
โอ้ ย เจ็บหน้าดู
กระโดดจะเจ็บเลย
ไม่น่าโดดเลย
เฮ้ยเราต้องเข้าวงกันเนี่ย
ปั๊ม first aid ไป อย่า
มันก็รู้ว่าใครใครเป็นใคร
มันก็รู้ อืม
เฮ้ย เฮ้ยโดนไฟเฮ้ยลุยลุยลุย
โอ้
ย่างไก่ให้ลิงดู
ลุยลุยลุย เจมโมไฟก็มาโหไฟเต็มห้องเลย
ย่างไก่ให้ลิงดูย่างไก่ให้ลิงดู
เอ้ ย
โอ้ย โอ้โหอะไรอะครับหมดตี้อีกแล้วอะ
เอ้ยหมดหมดหมด
จอกชิบหายเลยว่ะเล่นอะไรวะเออ
โอ้โห เฮ้ยขอเก่งกว่านี้ได้ปะวะขอเก่งกว่านี้ได้ปะวะโอ้โห
เล่นมาใหม่ไป เออ โอ้โห
ว่าเนี่ยคนหรือบอทนี้
เออคนหรือบอทครับเนี่ย
คนหรือบอทเนี่ยครับโอ้โห บอกเลยทีมเราสุดยอด
โอ้โห
บอทหรือเปล่าเนี่ยเราเรามาเล่นกับบอทหรือเปล่าวะ
กำลังมาแรงครับซีทีอาร์กำลังมาแรงครับใครก็ได้โปรโมทหน่อยจะได้ดัง
เฮ้ย เอ้ยอย่า
ที่หนึ่งอะเอาที่หนึ่งสักตาเนี่ยที่หนึ่งสักตาดิ
เออได้ยินวะ
เออไปไปไปขึ้นเขาขึ้นรถเข้าวงดีกว่าไปโอ้โห
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละพี่มันเป็นน้ำไง
เออ
ทิมเลยทิมเลยทิมเลย
ไปมาเด้มาเด้รู้จักซีที
ทิมบ้านเลยนะทิมบ้านเลยนะ
อาร์เปล่า ซี ดี ซี ที อาร์ ไม่มีระเบิดแล้วอ่ะมาดิเดี๋ยวใช้สโมกปลาใส่หัวเลย
ศาสตร์ห้าหนึ่งเอ้ยศาสตร์ปืนกลใส่แม่งเลยดิ
รู้ปลาใส่หัวฟอกพันตายเลย
เอาว่า
เฮ้ยเหมือนมีว่ะมีเหมือนมี buggy จอดอยู่ข้างในว่ะ
จริงเหรอ
เอาโมกโมกมาเสิร์ฟดิ
บาไฟไปก่อนบาไฟไปก่อน
เออ
โมกมาเสิร์ฟดิ
ไฟเสิร์ฟ
เฮ้ยมีมีมีสาย ในบ้าน
เห็นไหมมีจริงด้วย
เอาไปไหนแล้ววะเฮียแม่งเข้าบ้าน เฮ้ยไปว่ะไปว่ะ เฮ้ยแม่ง
แป๊บเดียวเข้าบ้านแล้วโห
เอาดีหมดครับจะดับหมอจะดับจะดับ
ตาย
จะดับหน้าสั่นดิ
ไปฝึกเล่นมาใหม่ได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ น้องๆโอ้โหกากเกิน
ฝึกเล่นมาใหม่ได้เนี่ย
กากเกิน
เออ เล่นอย่างงี้นี่
เออ
คนทีมด่าตายเลย
โดนทีมด่าตายเขาว่า
<laughs> skill ปากนี่เรามันสุดยอดจริงๆทีมเราเฮ้ย
โห skill ปากโหดนะ skill ปากก็สุดยอดนะแต่ฝีมือก็เอาเรื่องเออ
อืม เออเอาเรื่องว่ะ
อืม
หาตีน
แม่งมองไม่เห็นเลยวะ
เดี๋ยวดูนะ จะบอกถ้ามันเปิดไมค์โลกกันอะแต่มันก็บอก เด็กก็ไม่ปากดีว่าเอ้าคุณเล่นอ่อนนะครับ
<laughs> อะไรเราเปิดไมค์ไมค์โลกดิคุยกับมันหน่อยดิ เนี่ยตอนเนี้ยคนที่ตายอ่ะ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่บ้างฮัลโหลมาเจอกันบ้านหน่อยมา
ต้องให้ต้องให้เบอร์หนึ่งพูดต้องให้เบอร์หนึ่งพูดคนที่ตายอ่ะ
ยิงขี้แตกเลย
ครับ
อ่าเบอร์หนึ่งเอา ไอ้บิ๊ก เฮ้ยคันนี้นะให้พี่ขี่เดี๋ยวผม
อันนี้ก็ได้อยู่
อะไร
ยิงเองพี่ขึ้นรถ
ไหน
เออแบงค์มีตอนนั้นแม่งกาตายอ่ะ
เราไปชนบ้านเลยนะ
เดี๋ยวเราเราเสร็จเล่นต่อดีกว่าไหม
เออเดี๋ยวก็รู้
วันนี้มันควรใช้ buggy ด้วยมันแรง แรงไปบี้คน
มีคนปะเฮ้ย
อ้อมไป
แม่งแรงด้วย
ตรงบ้านมีคนเว้ย
เอาว่ะพี่เล่นเขา
เออมีแน่นอน
ที่เขานี้แล้วกัน
เนินเนินเนิน เอาเอารถไปบังเกอร์รถไปบังเกอร์
พี่ว่ามันอยู่ข้างหน้าเว้ยมันอยู่ข้างหน้าเว้ย
หินก็ได้
ประงาดไรเนาะ
ผมว่าคิดแบบนั้นนะ
บ้านข้างหน้าเว้ย มันมีรถคน
อืมแน่นอน
ต้องสโมองไม่จำกัดแล้วแหละ
แบงค์หมอบไม่เนียนหรอกมั้งโอ้แบงค์อย่างเนียนในตอนหมอบเนี่ย
แล้ว
ไอ้บ้านนั้นมันอยู่ในบ้านนี่หว่า
ระเบิด
เราสโมองไม่จำกัดปะล่ะ
เออสโมกไม่จำกัดวิ่งไปหามาเลยอะ
เออ
เอาปะล่ะ
เอาเรื่องนะ แต่มันยากนะพี่
แต่สโมกไม่จำกัดวิ่งสโมกไม่จำกัดวิ่งไปหามันเลย
ไปเลย เดี๋ยวงูอยู่เนี่ยแหละ
เป็นงูที่ไม่เนียนซะเลย
คิดว่ามันอยู่นั้นปะ
หาซิกแซกซะด้วย
ปามั่วไปเลย
ว่าน่าถามตีนี้มันสโมกเยอะชิป
ไม่มีมันมันไม่รู้แน่ว่าเราอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันไม่อยู่เหรอวะมันเงียบเหรอวะ ไม่มีเหรอเป็นไปได้ไงวะ แต่มันมีรถนะเฮ้ย มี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 
ตูดึดตูดึมตูดึม
เอาดิโดนระเบิดซ้ำไปดิเออ
เออ
ว้า
ล่วงไปดิ
เฮ้ยมันน็อกมันน็อก พี่ไม่มี
มาเดมาเด
ปัง
ระเบิดหรอ
มาเด
ปังปังเลยแบงค์
มาเดมาเด
เพื่อนแม่งไปไหนไม่รู้วะ
หอบอะไรวะน่ะ
เพื่อนแม่งไม่อยู่ว่ะ
ลงมาเด ลงมาเด
เพื่อนแม่งไปไหนไม่รู้วะ
ตายวงไปซะ
รู้วะ ตายวงไปดิเฮ้ย ไม่มีคนมาไว้เฮียเสียววะ
ที่หนึ่งขอที่หนึ่งตาหนึ่ง
เออเสียวจริงตายวงไปซะ
เฮ้ยเราอยู่ในวงว่ะวงสวยมาก แล้วเพื่อนไปไหนวะ
บอสถ่ายรูปให้บอมถ่ายรูปให้แบงค์เลยดิ
อืม
เฮ้ยคนคน
เออเนี่ย
โอ้โหโหดเปล่า
เอ้ยไอตัวเดียว
ซีทีอาร์บอกแล้ว
ตัวเดียวอ่ะ
เก่งเกินว่ะ เก่งเกินว่ะ
เดี๋ยวเหลือตัวเดียวละ เกมนี้จบก็จะเลิก
อยู่ไหนวะ
อืม
เรากินข้าวกันอิ่มๆว่ะตอนเนี้ย
ไปถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปถ่ายรูปส่งมาถ่ายแล้วคุณกันดู
อืมมาม่ากินก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนอะออกมาดิเฮ้ยท้าฟาดแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นงูอยู่ครับพี่เป็นงูครับพี่
ออกมาดิเว้ย ออกมาดิเว้ย แอบทำไมวะ
ว่าไม่อยู่หลังเนินว่ะอยู่หลังเนินแน่เลย
แอบเป็นหมาเป็นแมวเลยไอ้นี่
แต่จุดพี่ดีนะเว้ยจุดพี่ดีอยู่ เองระวังนะ
ดีเลยนี่
หลังต้นไม้เปล่า
เดี๋ยวโดนล่าเลยเห็นป่ะ ไม่แน่จริงทำไม่ได้
บักกี้แถวบักกี้อะบักกี้บักกี้
เฮ้ยเฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยระวังระวัง
หนูทำไรวะทำไรวะ
เฮ้ย เชียร์แล้ว
จะตายแล้วพี่เข้าหัวไปนัดหนึ่งจะตายแล้ว
ไหน
เออจริงเจ็บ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 ไปเจ็บสัตว์อ่ะ
เจ็บหนัก
เอ้
เออได้ไปหนึ่ง
ย เฮ้ย เอาเป็นไงอ่ะเฮ้ย โอ้โห จะอัพพังงากับ
ที่หนึ่งสองตา
ซีทีอาร์
โอ้โ
ว่ะ
เฉย
หซีทีอาร์ว่ะเฮ้ย
มาอะไรกับซีทีอาร์ว่ะเฮ้ย
แม่ง
ที่หนึ่งสองตาเฉย
เฮ้ย คือโหดเกินอ่ะ
ไปพักก่อน
บอกเลย ไป น้อง
เจอกันนะครับ
ๆ รับ
นะครับ